lên đứng đi Hà mới người trốn Ai Ủa cái này trốn thằng tay rồi Ê Mày đen cái này Cô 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 Bao à? cô Bao đèn mày tôi xong khăn này lên Đái nữa Đái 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 กลับไมกลับพี่คนนึงเหรอวะตายใช่ไปกี้หนึ่งพี่ขี้หนึ่งทิ้งพี่หนึ่งพี่หนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยพี่บอลชุบีหนึ่งบอลชุบี้นึงตัวสปีทอยู่พี่ตายหนึ่งแล้วพี่เวยบอยหนึ่งหนึ่งพี่ตรงประตูเลย

ไหนวะนูอยตรงไหนวะข้างในข้างนอกวะฝั şey no, Normal, Concept, no, okay, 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 ade, ่งกูเลยฝั่งกูเลยฝั่งกูเลยเก็บอสตี้ก่อนไปครับัครับับวผมจออมาไปเตะตายตายตายาตัวนี้ป่ะตัวไอตัวผู้หญิงใส่ผ้าคุมป่ะใช่โายเ่าไม่รู้ไม่ตายตายขนาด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 ขนาผมอาร์ดิเดิร์ดิเดิรดิรเดมามาตดิอนกตัดตเดบน้

อัดไล่ไ<ด>ป่ะยังวะตายคู่หน้าพี่ตัวน้อยโดนหนึ่งพี่ตาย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 เดฉยวหน้าบอลหน้าบอลหน้าบอลแพ Mất, mất mười tám đi, đi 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 mười Ừ, mười chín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  mười này, mười chín mười đi, mười chín mười đi, mười chín mười đi.